Crypto Top Trend วันนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะ วันนี้เราไปเริ่มกันที่ Luna Classic เลยนะครับ ก็มีข่าวสำคัญมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะ โดยข่าวแรกนะครับคือการโหวตของ Proposal หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ข้อเสนอเนี้ย ก็คือข้อเสนอการพัฒนา Terra Classic หรือว่า Luna Classic เองครับ ห้องปฏิบัติการของแท้นะครับที่เขาเขียนเอาไว้นะครับ ก็คือรายละเอียดมันจะมีดังนี้ครับ ก็คือทีมงานที่จะมาทำการเกี่ยวกับตัวข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยจะประกอบไปด้วยผู้อาวุโสสองคนนะครับ ในส่วนของเอ่อสองคนนี้ชื่อว่า เหงียนแล้วก็หมิน น่าจะอ่านว่าเหงียนนะครับ อันนี้เป็นภาษาเหมือนภาษาจีนนะ แล้วก็หมินนะครับ เอ่อแล้วก็นักพัฒนารุ่นเยาว์นะครับ อีกหนึ่งคนคือตรงครับ มุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมในระบบนิเวศของ Terra Classic เนาะด้วยประสบการณ์และกว้างขวางของพวกเขาเหล่านี้ที่อยู่ใน Cosmos Stock นะครับ มุ่งมั่นที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวระบบนิเวศ Luna Classic ในตัว Cosmos นะ โดยสมาชิกอาวุโสของเหยียนและก็หมินนะครับ แล้วก็พัฒนา ผู้พัฒนารุ่นเยาว์ก็คือรุ่นเด็กนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือตรงเนี่ย มีประสบการณ์ในการพัฒนาโมดูล ค่าธรรมเนียมของ Cosmos นะครับและดำเนินการตรวจสอบความคงทน แล้วก็มีส่วนร่วมในตัวของ Cosmos Osmosis แล้วก็ Quicksilver นะครับ แล้วก็ตัว Composable มันไม่ได้อ่านว่า Impossible นะครับ มันบอกว่า Composable เนอะอ่ะ แล้วก็ทำงานกับที่เก็บหลักๆ ก็อย่างเช่นตัว Bridge ตัว ไอ บี ซี ตัว โอ ซี ตัว Cosmos ตัว เด็ก อะไรพวกนี้ครับ ก็คือว่าข้อเสนอเนี่ยน่าจะมาเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อน Luna Classic ให้เข้ากับระบบนิเวศของ Cosmos มากขึ้น แล้วก็น่าจะถ้าย้อนเรื่องราวกลับไปเมื่อประมาณ สี่ เดือนก่อนครับ เอ่อ เดือนตุลานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณเดือนตุลานะครับ ก็คือว่ามีข้อเสนอต่างๆเกิดขึ้นมากมายกับ Luna Classic แล้วก็ระบบนิเวศของ Cosmos นะครับ เพราะว่าระบบนิเวศของ Cosmos เนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายมากแล้วก็แพงเกินไปนะครับ ซึ่ง Luna Classic เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการต่างๆได้ ถ้าเกิดว่านักพัฒนาของ Luna Classic แล้วก็ในของ Cosmos เองเนี่ยไม่ทำการปรับปรุงระบบให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ประหยัดค่าธรรมเนียมมากขึ้นกว่าเดิม มันจะทำให้ระบบนี้ตายแล้วก็ไม่สามารถไปต่อได้ อันเนี้ยน่าจะมาลดในส่วนของตรงนั้นเพื่อให้ระบบมันเข้ากันได้มากขึ้น และมีความเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่ต้องทำการแก้ไขนะเพื่อที่จะให้เอ่อ developer หรือว่านักพัฒนาอื่นๆ หรือผู้ตรวจสอบความถูกต้องที่จะมาสร้างแอปพลิเคชันบนระบบนิเวศของ Cosmos โดยใช้ Luna Classic เนี่ยมีมากขึ้นครับ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันแพงเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว Ethereum ตัวนะครับ เมื่อมันแพงเกินไปค่าแก๊สหรือว่าค่าอะไรต่างๆเนี่ยนักพัฒนาหรือว่าผู้ตรวจสอบความถูกต้องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะต่อให้ Ethereum มีเยอะถึงประมาณ สองแสน รายถูกไหมครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ถูก Solana เนี่ยแซงไปแล้วว่า Solana เร็วเหมือนกัน แต่ก็สามารถที่จะเรียกหรือว่าดึงดูดนักลงทุนหรือว่า Developer หรือว่า นักพัฒนาหรือผู้ตรวจสอบความถูกต้องเนี่ยไปได้มากกว่า Ethereum เพราะว่า Solana เขามีค่าแก๊สหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆนี่ถูกกว่านะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้ Solana เนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในเรื่องของพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมาลดในส่วนของ Cosmos แล้วก็คลอสให้มันเข้ากับตัว Luna Classic แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงก็น่าจะดึงดูดผู้ตรวจสอบความถูกต้องมาสร้างแอปพลิเคชันมาสร้างระบบนิเวศในระบบนิเวศ Terra Classic ได้มากยิ่งขึ้นเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าข้อเสนอเนี่ยจะมีข้อดีอะไรต่างๆในอนาคตหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าผลโหวตของเขาเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่โหวตให้ผ่านนะครับ ก็มันมีโหวตโนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับข้อเสนอในการบูรณาการครั้งนี้นะ ข่าวต่อมาครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Luna Classic แล้วก็ ustc เนาะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า Terra หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ ในปีนี้นะ คุณควรที่จะเปลี่ยนมันหรือเปล่าอ่าตามรายงานของเขาบอกว่าหลังจากที่โดคอนเนี่ยละทิ้ง Luna Classic แล้วก็ ustc ไปนะ ชื่อเดิมที่เราเรียกกันก็คือ ยู เอส ที นะครับ และก่อตั้งเครือข่าย Terra หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยชุมชนของ Luna Classic ซึ่งประกอบด้วยผู้ตรวจสอบแล้วก็นักพัฒนาโดยเฉพาะเนี่ยได้พยายามมากมายในการฟื้นคืนตัว Luna Classic ขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ตัว ustc ด้วยในปีนี้ครับระบบนิเวศของ Luna Classic ก็ ustc ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนนะครับมากนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่า Luna สองจุดศูนย์ นั่นเองครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ายินดีนะครับสำหรับส่วนของชุมชนของ Luna เนาะโดย Luna Classic สามารถพุ่งได้มากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมานะครับโอ้แล้วก็ ustc ก็พุ่งไปได้มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าแล้วก็นะครับได้รับการสนับสนุนจาก Binance ด้วยนะครับหลังจากที่ Binance แล้วก็บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตอื่นนะครับได้ทำการจดทะเบียนคู่ใหม่สำหรับตัวของ Luna Classic ครับมันก็สามารถไปแตะที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดห้า ดอลลาร์ได้โดยการสนับสนุนที่รุนแรงครั้งนี้เนาะแล้วก็ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ราคาใกล้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในขณะที่ ustc เนี่ยก็พุ่งไปสูงกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับตอบสนองกับสัญญาถาวรใหม่และก็คู่ซื้อขายใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็มีคู่ซื้อขายเกี่ยวกับ ตุรกีด้วยนะที่ผมเคยเล่าข่าวไปแล้วนะครับก็ตัวนั้นอีกก็มาเสริมทับอีกทีหนึ่งนะหลังจากนะครับที่ Binance ประกาศนะครับก็ทำให้มีการซื้อขายเป็นเรื่องง่ายเกี่ยวกับชุมชนของคริปโต Luna Classic เนาะเพราะว่ามันมีคู่เทรดรายเหรียญก็สามารถเข้าไปได้หลายประเทศเนาะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะแม้ว่าในส่วนของ Luna Classic แล้วก็ตัว ustc จะเพิ่มขึ้นก่อนนั้นนี้ครับแต่ก็ยังคงมีการซื้อขายที่สูงอยู่นะ Luna Classic ยังคงเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ustc เพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุด จากการบีบตัวครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็คิดว่าการบีบตัวเนี่ยจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า แล้วก็จะทำการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นจริงอย่างนี้ไหมนะอ่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชุมชนลูน่าคลาสสิกที่อดทนอดกลั้นแล้วก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีดราม่าอะไรบ้าง แต่แน่นอนครับ ต้นไม้นะครับ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านอุปสรรคมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะ พอล้มลงมาแล้วมันลุกขึ้นมาได้เนี่ยโหรากมันค่อนข้างที่จะเยอะและรากมันค่อนข้างที่จะแข็งนะ เปรียบเทียบกับอะไรที่มันไม่เคยล้มลงมาเลยเนี่ย ต่อให้หลังจากเนี้ยลูน่าคลาสสิกมีอาการกระตุกลงมาอีกก็สามารถที่จะยืนได้เพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถในการลุกขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ ก็เหมือนกับเด็กเนี่ยเนาะมีการล้มลุกบ้าง แต่ต่อไปก็เดี๋ยวก็จะแข็งแกร่งเองนะครับข่าวต่อมาครับเกี่ยวกับ ซี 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 อี โอ ของ Binance หรือว่าเป็นอดีต ซี อี โอ ของ Binance นะครับ ผู้พิพากษาปัดตกคำร้องขอของจางเผิงเจาหรือว่า ซี ซี นะครับในการเดินทางไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครั้งที่สองเนาะก็ ซี ซี หรือว่า ซี อี โอ ของ Binance เนี่ยหรือว่าอดีต ซี อี โอ ของ Binance เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะครับให้ออกเดินทางไปยังต่างประเทศหรือว่าบ้านเกิดของเขานะ โดยการพิจารณาครั้งนี้ก็คือเขายื่นไปประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะ แต่ก็ถูกผู้พิพากษาเนี่ยปฏิเสธไปนะครับ เป็นครั้งที่สองเนาะ โดยทีมกฎหมายของ ซี ซี เนี่ยเขาบอกว่านะครับ การที่ ซี ซี ยื่นครั้งที่สองเนี่ยเพื่อที่จะกลับไปทำเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ของลูกของ ซี ซี นั่นเองครับ ก็ศาลเขาก็กลัวนะครับว่า ซี ซี ไปแล้วจะไม่กลับก็เลยไม่อนุญาตที่จะให้กลับไปหรือให้เดินทางไปต่างประเทศเองครับ ถึงแม้ว่า ซี ซี เนี่ยจะนะครับได้รับการวางเงินมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ล้านดอลลาร์นะเพื่อที่จะเป็นเงินประกันเนาะแล้วก็ให้สามารถที่จะยังคงเป็นอิสระได้นะก็คือยังไม่ได้เข้าคุกนี่ครับคือให้วางเงินไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปนอกประเทศได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวข่าวหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันวันนี้ครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่า พี ซี ซี เนี่ยจะได้กลับไปทำข้อมูลลูกไหมว่าลูกของเขาเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่าอันนี้เราต้องมารอดูกันต่อไปนะครับแต่ไม่ว่านะครับใครจะเป็นยังไงนะครับก็คงไม่มีใครที่น่าดีใจไปกว่าคุณแซมแบงค์แมนฟรีดนะครับหรือว่า ftx เนาะอ่าโดยคุณแซมนะครับก็ได้บริจาคเงิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ให้กับกองทุนลูกค้าที่ถูกขโมยให้กับนักการเมืองสหรัฐนะครับวันนี้นะครับรัฐบาลสหรัฐประกาศว่าพวกเขาจะถอนข้อกล่าวหาหกข้อกล่าวหาต่อ SBF นะครับและจะไม่ดำเนินคดีกับเขานะครับในข้อหาการละเมิดการเงินในการรณรงค์หาเสียงทางการเมืองเนาะซึ่งบอกเลยครับว่างานนี้อีลอน มัสก์ถึงกับบอกว่าฮะนะครับทำผิดไม่ต้องเข้าคุกยังไม่พอต้องอไปขังคุกหรือว่าเป็นการขังคุกในบ้านของตัวเองโดยการอยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่ให้เงินสนับสนุนนักการเมืองของอเมริกาอีกด้วยแล้วแถวนี้ก็ยังถูกอาจจะถูกยกเลิกหรือว่าไม่ดำเนินคดีกับเขาอีกนะครับนั่นหมายความว่าครับเงินนี่คือทุกๆอย่างจริงๆนะใครมีเงินก็รอดนะครับถ้าเกิดว่าสนับสนุนรัฐบาลนะอ่ะอันนี้ก็นำมาฝากกันครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะบอกว่าฮะ ฮะฮะก็เลยทีเดียวนะนี่ก็เป็นรูปภาพที่เขานำมาบอกว่าไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจที่สมัยเขาถึงรอดนะครับก็ดูหน้าแต่ละคนครับก็คือว่านะไปเบ้าหน้าของรัฐบาลทั้งนั้นนะอ่ะอันนี้เราก็นำมาฝากกันนะครับ แล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีการปล่อยตัวนะครับตัวอย่างโฆษณาของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของตัว OneX นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีหลายเจ้านะครับที่ปล่อยโฆษณาออกมานะครับซึ่ง OneX ก็เป็นหนึ่งคนหรือว่าหนึ่งบริษัทที่ยื่นขอ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะก็ตอนนี้มีสามเจ้าหลักๆที่เป็นเจ้าดังๆเป็น top แบบ top สถาบันนะที่ปล่อยโฆษณาออกมาเกี่ยวกับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนาะหรือว่านะครับใกล้เข้ามาแล้วนะเพราะว่าแต่ละเจ้าเองก็เริ่มที่จะทำ สื่อโฆษณาของตัวเองนะอันนี้ก็จะเป็นให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมานะครับเพราะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยอาจจะมาใกล้ถึงแล้วก็ได้เพราะว่าจะเหลือแค่ประมาณสามวันเองนะที่จะถึงปีหน้าเนาะก็คือเดือนมกรานะซึ่งเป็นเส้นตายของการอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นเองครับตบท้ายข่าวด้วยการสรุปนะครับความสนใจหรือว่าเรื่องเล่าความนิยมเกี่ยวกับคริปโตหรือว่าเทรนด์ของคริปโตเนาะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยว่าอะไรมันมาแรงนะครับว่าคุณน่ะได้มีเหรียญพวกนี้หรือว่ากระแสพวกนี้อยู่บ้างหรือเปล่านะโดยนะครับอันดับที่หนึ่งเลยที่เขาสำรวจมาก็คือในส่วนของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นั่นเองครับต่อมาคงจะเป็น GameFi เราคงจะได้เห็นกันแล้วครับเมื่อเดือนที่แล้วว่ามันร้อนแรงขนาดไหนอันดับที่สามเนี่ยคงจะหนีไปไม่พ้นเจ้า meme coin นะครับที่สร้างความฮือฮาอย่างเช่นเปเป้แล้วก็เจ้าบองนั่นเองครับแล้วก็ต่อต่อมาเนี่ยอันดับสี่ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวโซโลนาเนาะที่แบบร้อนแรงจริงๆนะครับบวกไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์เลยทีเดียวว้าวเป็นอะไรที่สุดยอดจริงครับอ่ะเพื่อนๆมีเหรียญใน ecosystem ไหนบ้างครับมีประเภทไหนบ้างก็ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบอกข่าวดีนะครับตอนนี้ช่องเราก็สามารถที่จะเปิดเป็นสมาชิกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนช่องเรานะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะแล้วก็สามารถที่จะมารับชมเนื้อหาก่อนใครได้นะครับสำหรับสมาชิกเนาะก่อนคนอื่นเลยหนึ่งวันนะครับก็มีเนื้อหาที่ผมได้ทำมาใหม่เอาไว้แล้วนะครับอ่าก็สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็อาจจะต้องรอก่อนหนึ่งวันนะครับถึงจะได้รับชมเนื้อหานี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย